ยากอบกับพระบัญญัติพระเจ้านะครับยากอบเป็นคนที่ถูกนับถือมากคนหนึ่งเนื่องจากเป็นผู้อาวุโสและเป็นบุตรของโยเซฟ เป็นพี่ชายต่างมารดาของพระเยซู ยากอบรู้จักพระเยซูตั้งแต่เด็กและเมื่อสาวกออกไปสุดขอบโลกนะครับยากอบเองที่ประจำการอยู่ที่เยรูซาเล็ม สิ่งที่ยากอบสอนจึงเป็นสิ่งที่สอนจากผู้อาวุโส ที่มีความสนิทสนมกับพระเยซูและมีชีวิตเป็นที่น่านับถือนะครับในเรื่องบัญญัตินั้นยากอบสอนแบบนี้ครับยากอบบอกว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ประพฤติตามผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตัวเองในกระจกเงาด้วยว่าคนนั้นแลดูตัวเองแล้วก็ไปเสียประเดี๋ยวหนึ่งก็ลืมตัวว่าเป็นเช่นไร ฝ่ายผู้ใดที่พิจารณาในพระราชบัญญัติแห่งเสรีภาพอันดีเลิศเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพอันดีเลิศนะครับ จะตั้งอยู่ในพระราชบัญญัตินั้นผู้นั้นไม่ได้เป็นเหมือนผู้ฟังแล้วหลงลืมแต่เป็นคนที่ประพฤติตามคนนั้นจะได้ความสุขใจในการงานของตน มีครั้งหนึ่งที่เปาโลไปที่เยรูซาเล็มนะครับและคนยิวในเยรูซาเล็ม ได้ยินข่าวว่าท่านมาแล้ว ก็ปวารณาตัวว่าจะไม่กินข้าวเลยถ้าไม่ได้ฆ่าเปาโลเพราะเขาได้ยินว่าเปาโลสอนให้คนทิ้งธรรมบัญญัติและสุนัต เมื่อเปาโลมาถึงเยรูซาเล็มท่านก็มาหายากอบยากอบถามว่าที่เขาลือเป็นความจริงหรือเปล่า ถ้าท่านยังอยู่ฝ่ายพระราชบัญญัติให้ไปบวชเป็นนาสีเหมือนบวชชีนุ่งขาวห่มขาวนะครับเป็นการรักษาตัวให้บริสุทธิ์เพื่อพระเจ้า7วันเปาโลก็ทำตามนั้น เพราะว่าจะยืนยันว่าท่านอยู่ในฝ่ายบัญญัติ ชาวยิวจึงไม่ได้ฆ่าเปาโลเพราะเห็นว่าท่านยังอยู่ฝ่ายพระบัญญัติในยากอบบทที่4ข้อ11บอกว่าพี่น้องทั้งหลายอย่าใส่ร้ายซึ่งกันและกันผู้ใดที่ใส่ร้ายพี่น้องหรือตัดสินพี่น้องของตนผู้นั้นก็กล่าวร้ายต่อธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติ แต่ถ้าท่านตัดสินธรรมบัญญัติท่านก็ไม่ใช่ผู้ประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่เป็นผู้ตัดสิน ท่านตัดสินเปาโลอย่างไร เปาโลเป็นคนมีแนวคิดต่อบัญญัติอย่างไรท่านไม่ใช่คนตัดสินแต่ถ้าท่านตัดสิน ท่านกล่าวร้ายต่อธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติแต่ถ้าท่านตัดสินธรรมบัญญัติท่านก็ไม่ใช่ผู้ประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่เป็นผู้ตัดสิน เพราะท่านควรเป็นคนที่อวยพรหนุนใจ แนะนำไม่ใช่ตัดสินกันเพราะเราเป็นผู้ประพฤติตามพระบัญญัติไม่ใช่ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินและผู้พิพากษาคือพระเยซูผู้สำเร็จโทษพระบัญญัติแล้วคือผู้ที่ทำตามพระบัญญัติได้ครบแล้วนะครับ หรือวันนี้ท่านเป็นคนที่ตัดสินเปาโลเปาโลบอกว่า ท่านตัดสินเปาโลว่าเปาโลสอนให้ทิ้งบัญญัติ เปาโลก็ไปโกนหัวเป็นนาสีและประพฤติตามธรรมบัญญัติให้ท่านได้เข้าใจว่าท่านนั้นเข้าใจเปาโลผิด คนตัดสินเปาโลอาจจะคือทุกคนทุกยุคสมัยที่เคยอ่านสิ่งที่เปาโลเขียน ถึงการปฏิเสธบัญญัติก็ได้ รูปวาดเปาโลนะครับศิลปินก็วาดเป็นผู้ชายหัวล้านคนหนึ่งหรือเพื่อเปาโลจะบอกจากภาพว่าฉันโกนหัวเป็นนาสีแล้วนะอย่าตัดสินฉันแบบนี้อีกฉันอยู่ฝ่ายธรรมบัญญัติ อีกประเด็นก็คือว่าท่านผู้ที่ไม่เดินตามธรรมบัญญัติท่านตัดสินท่านกล่าวร้ายต่อธรรมบัญญัติและตัดสินธรรมบัญญัติไปแล้วเพราะท่านไม่ได้ประพฤติตามบัญญัตินั้นจริงไหมครับ